ใหม่นิสสันนาวาร่า Black Edition ความแกร่งของลูกผู้ชาย
เปิดกองถ่าย
กลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ กับช่วงเปิดกองถ่ายค่ะ ซึ่งในวันนี้หญิงสองจะพาคุณผู้ชมไปบุกเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอาดัมจันแยกโลกแตกญิน ภาพยนตร์แห่งอัลกุรอานค่ะ เบื้องหลังการถ่ายทำจะเป็นยังไงนะคะ ตามหญิงสองไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
หญิงส่งมาแล้วค่ะ วันนี้หญิงพามาอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง อดัมจันแยกโลกแตกญิน ภาพยนตร์แห่งอัลกุรอาน ภาพยนตร์แห่งความเข้าใจ ภาพยนตร์แห่งอัลกุรอานคืออะไร เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับผมจริงภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ฮาลาลเรื่องที่ 3 ของโลกนะครับที่มาที่ไปนี่ก็คือการรวมตัวกันนะครับของมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันตินะครับร่วมกับสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมต้องการที่จะสร้างความเข้าใจฮาลาลแปลว่าอนุญาตนะครับหรืออนุมัตินั่นเองอนุมัติโดยหลักการของศาสนา ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะฉายในอนาคตนี้ก็คงจะต้องติดตามไปว่าเราจะเอาไปฉายที่ไหนที่เป็นที่อนุญาตครับ
งานนี้ยังได้นักแสดงหนุ่มมากฝีมืออย่างเต้ปิติศักดิ์มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราว และเผยแพร่อีกมุมมองของชาวมุสลิม จะเป็นอย่างไรนั้นตามไปฟังกันค่ะ
ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นหนังซ้อนหนังเพราะฉะนั้นเนี่ย character เนี่ยมันมี3 character หลักๆ มันเป็น character ที่ฉีกออกจากกันเลยไม่เหมือนกันเลยครับ อย่างวันนี้เล่นเป็นมุสลิมเมื่อ 2 คิวก่อน เล่นเป็นเหมือนอารมณ์หุ่นยนต์ แล้วอีก character หนึ่งเป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่อันนี้คือความน่าสนใจที่มันมาสอดคล้องกันได้ ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วมันจะมาเชื่อมกันยังไง แต่มันมีหลักอะไรบางอย่างที่มันทำให้ทั้ง 3 เรื่องที่เป็นคนละเรื่องเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเดียวกัน
เห็นแบบนี้แล้วบอกเลยว่าความพิเศษที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะคะ3 character 3 สไตล์ที่แตกต่าง เรียกได้ว่าท้าทายความสามารถกันสุดๆไปเลย ว่าแต่การถ่ายทำในวันนี้เป็นซีนอะไรเอ่ย
เป็นฉากงานแต่งงานแบบมุสลิม ก็จะเห็นแขกเหรื่อมากันเต็มไปหมดเลยนะครับ ทั้งชีวิตผมไม่เคยใส่มาก่อนเลย เพราะผมไม่ได้เป็นมุสลิม ผมเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งเหมือนกันโชคดีมากแล้วก็เป็นโอกาสของผมมากกับการที่ได้มารับบท
แว่วๆมาว่าการแสดงครั้งนี้เป็นการแสดงที่เต้ปิติศักดิ์ประทับใจอีกเรื่องหนึ่งเพราะเป็นเรื่องราวที่แตกต่างจากการแสดงครั้งอื่นๆที่ผ่านมาหญิงเปลยมาสักขนาดนี้แล้วไหนๆเล่าความรู้สึกให้ฟังกันหน่อยดีกว่าค่ะ
คือต้องบอกว่าชีวิตการทำงาน 10 กว่าปีในวงการบันเทิง ผมไม่เคยเล่นหนังเรื่องไหนที่เหมือนภาพยนตร์เรื่องนี้ มี character ที่มันฉีกออกมาเล่นหนังเรื่องเดียวเหมือนเล่น 3 ตัวครับเพื่อสร้างความแตกต่างให้ character อยู่ในภาพยนตร์เรื่องเดียวกัน และนักแสดงหลาย ๆ คนก็คงอยากมาเล่นแบบนี้ ซึ่งนั่นเป็นโอกาสของผมมาก
บางมุมมองของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ความตั้งใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ต้องการที่จะเผยแพร่เรื่องราวมุมมองต่างๆของศาสนาอิสลามให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
หนังทั้งหมดเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับคำสอนในศาสนามุสลิมด้วยในศาสนาอิสลามด้วยที่จะส่งต่อไปให้ทั้งคนมุสลิมก็ดีหรือว่าคนศาสนาอื่นๆก็ดีนะครับได้เรียนรู้ถึงแนวคิดแต่ท้ายที่สุดมันก็คือความสุขร่วมกันนั่นคือเราทุกคนเป็นคนดีเหมือนกันนั่นเอง
เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ฮาลาลเรื่องที่ 3 ของโลกเลยนะคะ กับภาพยนตร์เรื่องอดัมจันแยกโลกแตกญิน ซึ่งได้พลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจจากอัลกุรอาน เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่น่าจับตามองกันทีเดียวค่ะ
ก็อยากให้ติดตามกันนะครับภาพยนตร์เรื่องอาดัมจันแยกโลกแตกญินเป็นภาพยนตร์ฮาลาลศาสนาอิสลามก็ได้สอดแทรกได้นำมารวบรวมอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้นำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมน้อยเรื่องเหลือเกินที่จะได้ทำแบบนี้นะครับอยากให้ติดตามกันด้วยนะครับ
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ อดัมจันแยกโลกแตกญิน ที่ถ่ายทอดเรื่องราวอีกหนึ่งมุมมองของชาวมุสลิมค่ะ แต่ที่น่าติดตามไม่แพ้กันนะคะ ก็ต้องช่วงนี้เลยค่ะ ช่วงซุปตาซาแกรมนะคะ เจซุปแสนสนคนสวยเธอจะเตรียมอะไรเด็ด ๆ มาฝากคุณผู้ชมกันบ้างไปติดตามกันค่ะ
ช่วงซุปตาสตาร์แกรม
กลับมาอยู่กับเจซุปแสนซนคนสวยในช่วงท้ายของรายการแบบดีกันอีกแล้วนะคะสำหรับรูปใน IG ที่เจซุปนำมาฝากในวันนี้ จะมีใครกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เบนชลาทิศนักร้องเสียงทรงพลัง มาพร้อมกับภาพบนที่นอน และแคปชั่นที่ว่าพยูนมีความสามารถเกยตื้นและเกยเตียงแหม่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 อ่อยสามีหรือเปล่าคะเนี้ยสาวเบน เจชนาทิพย์และเมพิชนาธที่มันเติมความหวานให้กันอยู่บ่อยๆ ด้วยการโพสต์รูปภาพไอจีจนแฟนคลับกดไลค์กันแทบไม่ทันเลยเลยค่ะ รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ที่ความเป็นนางแบบมักจะเพิ่มขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง เพราะภาพในไอจีแต่ละภาพถูกคัดแล้วคัดอีก สวยๆทั้งนั้นว่าไหมล่ะคะคุณผู้ชม พอลล่าเทเลอร์กับสามีนักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อ ที่พักหลังจะควงกันออกงานสังคมอยู่เสมอ เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกอิจฉาสาวพอลล่าเหลือเกิน คนอะไรชีวิตดีดีจนน่าอิจฉาเสียจริงๆ เต้ยพงศกรกับหนุ่มหลุยท็อปบอยเกรทที่แอบส่งรอยยิ้มในยามวิกาลแบบนี้ ใครก็ได้ขอสักครั้งจะตั้งใจทำงาน อย่าคิดไปไกลนะคะ หมายถึงถ่ายรูปนะคะคุณผู้ชม
เจซุปเธอปิดท้ายด้วยภาพของหนุ่มหล่อๆแบบนี้เชื่อว่าสาวๆหลายคนเนี่ยหลับฝันดีกันอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณเจซุปแสนซนคนสวยด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ค่ะแอนฝากไว้ด้วยสำหรับกิจกรรมเด็ดๆ ไม่อยากผู้ชมพลาดค่ะสำหรับกิจกรรม Daradaily Rally Party Night Sport Party ครั้งที่ 1 ค่ะ จะจัดขึ้นในวันที่ 3-4 มิถุนายนนี้นะคะ กับกิจกรรมแข่งขันแรลลี่สุดมันเส้นทางกรุงเทพปราจีนบุรี และเราก็จะไปปิดท้ายกิจกรรมกันที่โรงแรมทวารวดีรีสอร์ทนะคะ มีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจต้องรีบสมัครแล้วนะคะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ www.daradaily.com ค่ะ หรือว่าทางหนังสือพิมพ์ Daradaily นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้จะมีข่าวบันเทิงอะไรมาอัปเดตอีกต้องห้ามพลาดติดตามนะคะ กับรายการ Daradaily บันเทิงค่ะ เวลาเดิมเวลานี้ เวลา 19:45 น.ทางช่อง 34 อมรินทร์ทีวี วันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ